แต่อันนี้ก็ชานมแล้วนะ เออกาแฟกาแฟ อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Gitzy girl
วันนี้พวกเราจะมารีวิวอาหารและขนมที่แปลกใหม่นะคะ
และกำลังเป็นที่นิยมในโซเชียลค่ะ
อย่างแรกนะคะ เรามาดูกันเลยนี่ค่ะ เรามีไอติมโมจิไข่เค็ม
โอ้
น่าอร่อยไหมเพื่อนๆไปค่ะ
น่าอร่อยมากเลยค่ะ
เรามาดูข้างในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พนักงานไม่แถมช้อนให้นะคะทุกคน เราต้องใช้ส้อมจิ้มไปเลย น่ากินมาก
เฮ้ย มีไส้ไข่เค็มนะคะทุกคน
สีส้ม
ค่ะได้หรอ
อร่อยมากเลยค่ะทุกคนไปซื้อเลยนะคะที่เซเว่นตอนนี้นะคะ อร่อยมากเหมาะกับหน้าร้อนมากเลยนะคะ
อร่อยจริง
ราคาเท่าไหร่คะ
ๆยี่สิบบาทค่ะ
เอาละค่ะ
ราคา ยี่สิบ บาท น่าจะประมาณนั้นนะคะ จะมีความแบบว่านมนมแต่ว่ากลิ่นไข่เค็มนี่ไม่ค่อยมีเลยนะคะ ไม่ได้กลิ่นไข่เค็มเลย
ใช่ค่ะคนที่
ถือว่าเป็นขนมหวานที่เหมาะนะคะ
ใช่ค่ะ คนที่ไม่ชอบกินไข่เค็มก็ทานได้นะคะ อร่อยมาก ต่อไปนะคะชิ้นที่สองเลย อันนี้ทีเด็ดมากค่ะ
เป็นมาม่าเผ็ดนะคะ
มีสองรสนะคะ
รส spicy chicken นะคะ
กับรส
เหมือนกันค่ะ แต่คนละสี
ไม่ได้คนละรสหรอ
เหมือนกันค่ะแต่คนละสี มันพริกคนละแบบ น่าจะพริกคนละแบบ
ทำไมถึงซื้อมาสองกล่องคะเนี่ย
พอดีว่าใส่เครื่องปรุงก่อนใส่น้ำ
อันนี้แบบแห้งหรือว่าไม่แห้งใช่ไหม เออ มันแบบแห้งไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ ค่ะเพราะมันแบบแห้ง แล้วทีนี้พอใส่เครื่องปรุงก่อนมันก็จะกลายเป็นแบบน้ำทันทีเลยค่ะ ถ้าเทออกเครื่องปรุงก็จะหายไปเลยแล้วก็จะจืด
วิถีคนฉลาดค่ะ
ใช่ค่ะ ฉลาดมาก
โอเคเราจะไม่ให้มันเสียเวลานะคะ เราจะมาชิมกันเลยค่ะทุกคน
ดูเลยค่ะ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความ
คำเดียวก็เผ็ดแล้วนะนิดนึงนะคะ
แต่ว่าถ้ากินเผ็ดไม่ได้เนี่ย แนะนำว่าอย่าลองดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาลองอันที่ผิดพลาดกันบ้างนะ
อันนี้
ทุกคนลุ้นไง
เราเอง เผ็ดเสียว
แนะนำว่ากินเผ็ดไม่ได้ก็อย่าลอง
แต่ว่าอร่อยอันนี้อร่อย
น้ำอยู่ไหนวะ
อร่อย
น้ำ
อัน
อันนี้ของกินไม่ได้เล่น
นี้ไม่ใช่ react นะคะอันนี้ของยังไม่เห็นแคทลองสีดำเลยลองกิน ลองสีดำสีดำ
นี่ขนาดเติมน้ำแล้วป่ะแบบว่าเติมน้ำแบบใส่ผิดแล้วอะยังแบบ
มีความน้ำจืดนมดูค่ะน้ำจืดนมอร่อยค่ะเส้นคือดีเลยแต่ว่า มันจะมีความแบบเผ็ดปลายลิ้นนะคะเผ็ดแบบตามมาเรื่อยๆ
ไหนลองชิมอันนี้
อันนี้จะออกแนวหวานอันนี้จะออกเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดเลยอะค่ะ
เราต้องการน้ำแล้วค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ
นี่หรือเปล่านะ อันนี้เป็นชานะคะชาไต้หวันมาใหม่นะคะในเซเว่นมาเปิดดูกันเลย
นี่ แต่แพ็กเกจเขาสวยมากเลยนะคะ
มีความ ใช่ค่ะ มีความแก้มมีความอะไรอย่างนี้
แล้วเทใส่ได้เลยค่ะ
เราจะ เทใส่ได้เลยพี่หมีชิมดีกว่าพี่หมีดูเผ็ดกว่าเพื่อนนะคะต้องหาอะไรแก้เผ็ดนะคะพี่หมีนั่งซีตลอดเลยค่ะ ก็ฉัน
โอเค
ก็ฉัน
โอเค
แต่มันก็แบบว่ามันดูมี
แพ็กเกจแพ็กเกจสวยแพ็กเกจคือดี
มีอะไรพิเศษไหมคะ
เหมือนแบบว่าเหมาะกับไปปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สีก็เข้มข้นดูเข้มข้นมากเลย
ราคาเท่าไหร่
ราคา
ราคา
สามสิบบาทสามสิบห้าบาท
อืมสามสิบห้าบาท
ก็ไม่ได้แพงมาก
ต่อไปนะคะเราก็จะมารีวิวต๊อกโบกีค่ะแต่มันแบบว่าเผ็ดมากแต่ว่าพนักงานเอาห่อไปค่ะก็เลยไม่มีแพ็กเกจเดี๋ยวจะแปะรูปไว้นะคะเรามาลองกันเลยค่ะ ต๊อกจะอยู่ข้างๆนะคะส่วนตรงกลางจะเป็นไส้กรอกแล้วก็มีชีส อยู่ข้างบนใช่ค่ะ
น่ากินมากแบบเห็นแล้วแบบสะดุดตา
อันนี้จะเป็นแบบเผ็ดคูณสามนะคะจะมีแบบเผ็ดคูณสามแล้วก็แบบปกติค่ะ
แต่รู้สึกว่าต๊อกมันดูเหนียวๆนะคะหรือว่า
เพราะว่ามันน่าจะนานแล้วแต่ถ้ากินร้อนๆน่าจะอร่อยกว่า
นานมันนานใช่ค่ะมันนาน ตอนนี้ลมมันแรงมากนะคะ
เป็นไงคะพี่หมี
เป็นคนไม่ค่อยชอบอาหารเกาหลีนะคะแต่ก็ จะลองชิม
เขาถนัดอีสานค่ะ
ใช่ค่ะเราต้องเซิร์งอย่างเดียวค่ะ ชิมเป็นไส้กรอกแล้วกันนะคะ
อันนี้เผ็ดน้อยกว่ามาม่าที่กินไปเมื่อตะกี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาก
ต่างกันมากค่ะ
ต่างกันมาก
อันนั้นคือเผ็ดแบบคนกินเผ็ดก็คือกินไม่ได้ เอ้ย คนกินไม่เผ็ดก็คือกินไม่ได้นะคะ
เล่นมุกใช่ไหมคะ
กินมุกค่ะ
เป็นหมู อืม
อันนี้ก็
เป็นไงคะ
ไส้กรอกอร่อยมากค่ะ
จะเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดหน่อยนะคะแต่ว่าต๊อกถ้าต้องกินร้อนๆจริงๆค่ะไม่งั้นจะเหนียว
มาที่ชิ้นต่อไปเลยนะคะนี่ค่ะเป็น ทุกคนเห็นไหมคะ
มันคืออะไรคะ
เป็น ขนมทิวลี่ทวินจัมโบ้ช็อกโกแลตมิ้นท์นะคะชิ้นใหญ่มาก น่ากินสุดๆไปเลยนะคะ
ราคาแค่ห้าบาทเองนะคะทุกคนถูกมาก
ลองชิมนิดนึงค่ะ อืม
ขอดูสีข้างใน
ทุกคนแบบดีเลยมันคือดีเลย
เราว่าถ้ากินเย็นๆก็อาจจะเข้านะคะเพราะว่า
อ๋อต้องเอาไปแช่
ความเป็น choc mint นะคะเราก็เคยจะกินแต่แบบที่เป็นไอติมช็อกโกแลตช็อกโกแลตมิ้นท์หรือเปล่าเราก็เลยอาจจะไม่ค่อย
ตู้ก่อนอะไรเงี้ย
ถูกใจสักเท่าไหร่
ใช่ใช่ค่ะ
ชิ้นต่อไปนะคะ เราจะมารีวิวเลรสซีฟู้ดพิซซ่าค่ะ เป็นรสใหม่ที่เพิ่งออกแล้วก็มีขายแค่ที่เซเว่นเท่านั้นนะคะ
ซองละเท่าไหร่คะ
อันนี้ซองละน่าจะสิบบาทนะคะ แล้วก็น่าจะมีห่อใหญ่ นี่นะคะเป็นแผ่นหยักค่ะ
อืมทุกคนกลิ่นดีมาก แบบมีความชีสๆหน่อย
ชิม
ถ้าใครแบบว่าอยากลองชิมนะคะก็ไปซื้อได้ที่
อร่อยอ่ะ
รสชาติเป็นพิซซ่าเลยค่ะ
เซเว่น
แบบว่ากลิ่นพิซซ่าแรงมาก
อืม
ก็มีกลิ่นชีส
อร่อย
อร่อยนะคะอร่อยมาก
อันนี้แนะนำค่ะต่อไปนะคะ
อร่อยมาก
เราจะมารีวิวอะไรดีคะพี่หมี
อันนี้ดีกว่าเนาะเป็นขนมเหมือนค่ะ ขนมขาไก่ เมื่อก่อนที่เราเคยกินกันเลยค่ะ เป็นข้าวโพดกรอบนะคะรส hot chili เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
กลิ่นหอมไหมคะ
ให้ดูในห่อ
กลิ่นไม่ค่อยมีกลิ่น
รู้สึกว่าส่วนตัวได้น้อยนะคะ น้อยแบบว่าเหมือนมีแต่ลมอะค่ะทุกคน อ่าชิม
จืด มีความจืด
มันไม่เผ็ดแบบที่เขาเคลมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดูจืดๆนะคะทุกคน อันนี้
หรือว่าเราผ่านอันเผ็ดมาหมดแล้วใช่เรากินมาม่านะทุกคน
อาจจะใช่ อาจจะเป็นเพราะเรากินเผ็ดมาเยอะแล้วอันนี้ก็
อร่อยอยู่นะคะ
รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเผ็ดอาจจะจะค่อนออกไปทางหวานมากกว่าเผ็ดนะคะ
อืมไปค่ะ เราจะมา
รีวิว
อันนี้เป็นทาโร่ออกใหม่นะคะ อันนี้แบบว่ามันลดโซเดียมด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ห่อสวยมากค่ะ มาดูมินิมอลดีเราแกะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เห็นครั้งแรกก็ใช่
อันนี้มันใครหยิบคะเวลาตอนซื้อ
แคทค่ะแคท
แคทค่ะ แคทเขาหยิบไว้นานแล้วอะค่ะ
การตลาดสนองนี้สนองนี้ตัวเองล้วนๆค่ะ
เขาเล็งไว้แบบว่าให้แคทชิมก่อนเลยค่ะ
การตลาดหนึ่ง
เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วนนะคะ
การตลาด
เพราะว่าเป็นขนม
สำหรับ
โซเดียมใช่
ลดโซเดียม
คนอ้วนแบบแคทก็คือต้องกิน
ขาวมากเลยนะคะ เส้น
เส้นขาว
ปกติมันสีอะไรสีเอาเหลืองๆปะ
สีเหลืองเหลือง
สีใช่ สีเขียวด้วย
อันนี้จะเป็นสีขาวไปเลยค่ะ
เป็นขนมสำหรับคนคลีนคลีนค่ะ
มันดู ตอนแรกคิดว่ามันจะจืดแบบ
ใช่ค่ะ มันมีรสชาติอยู่นะคะ
ถือว่าอร่อยนะคะ
ดู
พอใช้ได้สำหรับคนที่ชอบกินคลีน
เพลินมาก
น่าจะเป็นขนมที่ตอบโจทย์เลยค่ะ
ต่อไปค่ะ
เอาอะไรดีนะ
เยลลี่ไหมคะหรือว่า
เจลลี่ค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมาก
เป็นแบบสุ่มด้วยนะคะ มีหลายลายแล้วก็หลายตัวละครด้วยค่ะ มีเป็ด มีผีปอบ มีอันนี้อะไรอะแม่ตานี แล้วก็กระสือค่ะ เราจะมาลองกันนะคะ ยี่ห้อเคมอ
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ อู้
ชิ้นใหญ่ ดูชิ้นใหญ่นะทุกคน
มันดูแบบว่ามันเหมือน
ดูมีอะไรนะคะดูมีอะไรนะคะ
รู้สึกว่าอุ้ย
เด็กๆก็จะชอบอ่ะอุ้ย
อุ้ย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 
มันคืออะไรอะมัน
ก
กระสือหรือเปล่า
ยาวๆ
อันนี้เป็นผีปอบค่ะ อันนี้เป็นลิ้น
เฮ้ยอะไรอะมันมีสองอัน
อันนี้ใครจะหยิบมากันเนี่ย
เราเองค่ะ เราอยากลองมากเพราะที่เราลองเราได้มีเป็ดกับกระสือค่ะ
หมดแล้วมันมีสองอันสองอัน
หมีเขาชอบมากเลยค่ะอะไรแบบนี้
เหมือนนางเงือก
นางเงือกนางเงือก
หางเหมือน
อันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นเป็ดค่ะ
เหมือนกันปะ
เป็ด
เดี๋ยว
อันนี้เป็ด อันนี้เป็น
อันนี้ก็ผีเป็ดเหมือนกันอ้าว
ปอบค่ะอันนี้ปอบอันนี้เป็นตัวค่ะ
อันนี้ผีเป็ดค่ะ
อันนี้เป็นขา อันนี้เป็นลิ้นเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะ
อุ้ย
ชิมเลยค่ะอุ้ยไม่กล้ากินเลยอ่ะ
น่ารักเชียว
หมายถึง
เหนียวมาก
แต่แบบเปิดมาก็ว้าวเลย
เราจะกินยังไงคะ
เด็กๆอะน่าจะชอบนะ
แคทไม่ลองชิมเหรอคะ
เออแคนไม่ค่อยชอบเจลลี่
อ่ะพอเหลือมาถึงแค่ <laughs> ไม่เดือน
<laughs> ไม่เดือดเลยทุกคน แต่ว่า อืมกลิ่นผลไม้
มันจะกลิ่นหอมอยู่นะคะเนี่ย
กลิ่นหอมมาก
รสอะไรคะ รสอะไร
น่าจะเป็นผลไม้
อันนี้เหมือนองุ่นค่ะ
นี่เหมือนผลไม้รวม
กลิ่นมาถึงนี่แล้ว
อันนี้เหมือนจะเป็นผล
เหมาะกับเด็กๆค่ะ
ใช่ค่ะ แต่
ฟันแข็งแรง
บริโภคอย่างต่ำนะคะทุกคน กินแล้วก็ออกกำลังกายด้วย ไม่งั้นจะอ้วนเหมือนแคท
อย่าลืมแปรงฟันนะคะ ไม่งั้นฟันผุแน่
ชิ้นต่อไป อันนี้เหลือสามชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะเราจะเอาอะไรกันดี อันนี้ละกัน อันนี้ก็จะเป็น Brown Sugar Bubble Tea Ball นะคะ
อ่ะ
มันจะเป็น
เป็น
เอ่อ มันเป็นช็อกโกแลตที่เคลือบด้วยไข่มุกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ไข่มุกเชื่อมด้วยช็อกโกแลตค่ะทุกคน
เป็น เป็นช็อกโกแลตที่
ไข่มุก
ไข่มุกอยู่ข้างในที่เคลือบด้วยช็อกโกแลตค่ะ
เออ
เล่นมุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็น
คะ
มุกอีกแล้ว
เป็นมุก
มุก
อันนี้พูดไม่รู้เรื่องค่ะ
หนึ่ง
โอเค เราจะมาชิมกันเลยนะ แกะอย่างนี้เลยได้ไหมอ่ะ มีลูกใหญ่มากทุกคน
กลิ่นหอมมากกลิ่นเหมือน ชานมเปี๊ยบเลย
อืม
นี่ทุกคนเราอยากลอง ลูกใหญ่อยู่นะ
อืม
ลูกใหญ่นะคะ
ลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่นะ
อร่อยมากค่ะ แต่ข้างในมันเหนียวแต่แบบ ถ้าแช่เย็นๆน่าจะ
ไข่มุก
ไข่มุกเหรอ
อร่อยอร่อยมาก ใช่
ไข่มุกเหนียว แต่ช็อกโกแลตอร่อยค่ะ
ข้างในเป็นไข่มุกจริงๆนะคะ
ช็อกโกแลตหวานไหม
หวาน
หวาน อร่อยเลยค่ะ อร่อยเลย เอาไปกินคู่กับนมคู่กับอะไรนี่คือดีเลย
แต่มันหวานมาก
ต้องนมจืดนะ
ใช่ค่ะกิน
อืม
เหมือนนมเปรี้ยว
คู่กับนมจืดอร่อย
อันนี้แนะนำเหมือนกันค่ะ
แต่ว่า ไม่เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ชอบหวาน
ไม่ชอบหวาน
ก็หวาน
ใช่ค่ะ
หวานแต่ว่ากลิ่นหอมมาก
ใช่ค่ะ
ไปลองได้นะคะ แต่อย่ากินเลย
แอบหวานไป
อะไรดีคะ
เอาอันนี้ละกันเป็น เพียวพุดดิ้งนะคะ นี่ค่ะ
รสอะไรคะ
เป็นเพียวพุดดิ้งกาแฟ มัคคิอาโต้นะคะ ผสมเจลลี่บุกนะคะ เป็นไขมันต่ำไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ
ลองดูนะ
สี่สิบ แคลเท่านั้นค่ะทุกคน นี่เราขอลองคนเดียวนะคะทุกคน
จะแบ่งกันดูดก็ไม่ได้นะคะ
<laughs>
เอาเลยค่ะ
อืมทุกคนเหมือนมันเป็น
เป็นไงคะ
เหมือนกินกาแฟดำ
เป็นไงคะ ขมไหมคะ
ขมไหมคะ
ขมค่ะ แล้วก็มีความหวาน แล้วก็มีความ นิ่มของเจลลี่อยู่ด้วยนะคะทุกคน มันแบบ สำหรับคนชอบกาแฟนะคะ แนะนำเลยค่ะ เป็นแบบกาแฟดำมีความขมนิดๆนะคะ แบบว่า
ติดหวานหน่อยๆ
ใช่ค่ะ เหมาะกับแบบวัยทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินไป
แต่กลิ่นกาแฟแรงมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ กินไปจิบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมาก แนะนำเลย นี่
ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้เห็นทุกคนรีวิวกันเยอะมาก แต่ว่าไม่เคยซื้อมากินกันเลย
ต้องไปตำ
เอ้ยของใครของใครของใคร
อันนี้เป็นของซันสุใช่ไหม
ของพี่ซานทุกคนพี่ซาน
ใช่ แบร์เฮา
แบเฮา
เราจะมาแกะกันเลยนะ
หักหรือเปล่า น้องมันน้อยใจ
เราแบ่งกันดีกว่า อ่ะเราเอาไหนกันคะ
เรามาสุ่มกันดีกว่า
อืมเรามาสุ่มกันดีกว่า
เราจะได้รสไหนมีรสเป็นรส green apple กับ yuzu orange นะคะ เป็นส้มยูสุกับแอปเปิลเขียว เดี๋ยวเราจะมาสุ่มหยิบกัน
ปิ้งอันนี้คิดว่าน่าจะได้เป็นสีส้มนะคะทุกคน
หยิบ
อุ้ย
อันนี้อาจจะเป็นสีเขียวหรือเปล่า
อะไรเขาทำอะไรของเขาละมันไม่สีส้มจริงด้วยอ่ะ
อุ้ยเราได้สีเขียวค่ะ
อุ้ย
เป็น
ได้สีส้มมาเป็นสีเขียวอุ้ยสิ
แอปเปิลเขียว
โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อหวยนะคะเราทายถูก
เก็บไม่ได้แล้วหนึ่ง
อุ้ยได้แล้วค่ะ อันนี้จะเป็น
ถ้ากินเย็นๆน่าจะอร่อย
ทุกคนเราเก็บไม่ได้อะ
ก็จะเป็นวุ้นๆนะคะคล้ายๆบุก
นี่ ได้เลย
ใช่
แล้วก็ศูนย์แคลอรี่ด้วยนะคะ
ไม่อ้วนนะคะทุกคน
เท่าไหร่คะราคา
ราคา ยี่สิบห้าบาทเอง
ยี่สิบยี่สิบห้าบาทนะคะ
ก็ไม่แพงมาก
ถูกมาก
ใช่ มันมีสองรสนะคะ อีกรสหนึ่งจะเป็นแบบว่า รสสตรอเบอรี่กับองุ่น กินเลยค่ะ
กลิ่นหอมมากเลยนะคะ แล้วก็อร่อย หวานนิดๆค่ะ เหมาะสำหรับคนลดความอ้วนอีกแล้ว
อร่อย
เป็นขนมคลีนคลีน
อืม
เด็กก็ทานได้นะคะทานง่ายมาก
ศูนย์แคลด้วยค่ะ
อร่อยค่ะ
ต่อชิ้นนะ
ชิ้นใหญ่มาก ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวของกินนะคะ
เซเว่น
ในงบสามร้อยบาท
เราได้ของกินมาทั้งหมดสิบสองอย่างนะคะ เยอะมาก
ใช่ทุกคน
แล้วก็คุ้มมากด้วย
ใช่ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ข้างล่าง
คอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง
แล้วก็กดไลค์ กด subscribe
กดซับ ให้เราได้ด้วย
แล้วก็ แสดงความคิดเห็นให้เราด้วยนะคะ
ใช่ อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ อาจจะแบบว่า
น่าเบื่อหรือว่า
ดูนิ่งๆ เงียบๆ ไปนิดนึง
<laughs>
ใช่
เดี๋ยวคลิปต่อไปสัญญาจะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนนะคะ
แล้วก็สนุกกว่านี้ด้วย แล้วก็หาอะไรแปลกๆมารีวิวค่ะ
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้ก็บ๊าย
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
บา
าย
ย